เราต้องไม่ไปขโมยโอกาสในการที่เขาจะได้เรียนรู้จากความ ความยากลำบากตรงนั้นน่ะ บางทีสอนน่ะมันง่าย มัน fast track อุ๊ย แป๊บหนึ่งก็หาย แต่ว่าการสอนให้เขาอยู่กับสิ่งที่ยาก ๆ แล้วเราอยู่เป็นเพื่อนเขา แล้วทำให้เขารู้สึกว่า ฉันอาจจะไม่ได้เข้าข้างเธอเสมอ แต่ฉันอยู่เคียงข้างเธอเสมอ นั่นอาจจะเป็นสิ่งที่เด็กคนหนึ่งต้องการ
ห้า สี่ สาม สอง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการห้องพักครูพื้นที่พักใจของครูไทยด้วยกันค่ะ ทุกวันนี้ค่ะทุกคนเคยสังเกตไหมคะว่าเวลาเรานั่งทานอาหารหรือว่านั่งอยู่ในร้านอาหารที่แบบอยู่กับเพื่อนๆหรืออยู่กับครอบครัวเนี่ยเราจะมีการคุยกันน้อยลงนะคะก็คือเราแบบอาจจะแบบอยู่กับโทรศัพท์มากขึ้นเนาะแล้วก็พอเรามีการคุยกันน้อยลงเนี่ยเราก็จะฟังกันน้อยลงซึ่งไอ้การฟังกันน้อยลงเนี่ยมันก็อาจจะได้ยินได้ยินแต่ว่าไม่ได้ฟังจริงๆคราวนี้มันก็จะเกิดปัญหาตามมาเยอะขึ้นจี้ก็เลย เอ่ออยากจะมาหาคำตอบอันนี้นะคะก็เลยชวนพี่เชอรี่นะคะที่จะมาร่วมหาคำตอบกับจี้ในวันนี้ค่ะ
ชื่อเชอรี่นะคะ ก็คือเรียนจิตวิทยาทั้งปอตรีแล้วก็ปอโทเลย ของปอโทจะได้ทุนรัฐบาลไปเรียนต่อที่สกอตแลนด์กลับมาค่ะ
ค่ะก็พี่เชอรี่ก็เอ่อเรียนจบทางด้านจิตวิทยามาเนาะแล้วแล้วเราเนี่ยจับพลัดจับผลูยังไงมามาอยู่ถึงมาอยู่ในวงการของการศึกษาได้อะค่ะ
คือตอนนี้เราอยู่ในวงการศึกษาก็จริงแต่ว่าบทบาทจริงๆในวงการศึกษาตอนนี้ที่เราทำอยู่เราทำใน role ที่ชื่อว่า Product Owner มันจะค่อนข้างสาย tech นิดนึง คือเราพยายามจะปั้น Product ในเชิง tech เนาะ เพราะเราจะผลักวงการศึกษาให้เป็นวงการ EdTech มากขึ้น ก็เลยทำ Product ตัวนี้ ทีเนี้ยมันอาจจะมีคำถามขึ้นแบบ เอ้า มันเหมือนการย้ายสายเลยอะ จากจิตวิทยามาเป็นสาย tech เลย มันดูเหมือนย้ายใช่ไหม ซึ่งก็ย้ายจริง แต่จริงๆมันจะมีบาง skill นะของนักจิตที่สามารถทำได้ในวงการ Product Owner ตรงนี้
มันจะต้องมีอะไรที่ common กันอยู่ใช่ไหม
ถูก คือการจะทำ Product สักตัวหนึ่งอะ เราทำเพื่อเสิร์ฟใครสักคน
ค่ะ
ซึ่งการเสิร์ฟใครสักคนเราก็ต้องฟังลูกค้า ฟังคนที่เราจะไปเสิร์ฟให้ ซึ่งการฟังการไปพูดคุยการไป research ตรงนั้นน่ะ มันต้องฟังจนกว่าจะเข้าใจว่าเขาต้องการอะไรจริงๆกันแน่
จริงๆเขาอยากได้อะไร
ถูก อย่างที่จี้บอกว่าแบบบางทีมันเหมือนคนเรามันฟังกันน้อยลงหรืออะไร คือจริงๆมันจะมีบางทักษะที่ทำให้แบบไม่ใช่แค่ฟังในสิ่งที่เขาพูด
ค่ะ
แต่มันคือฟังมากกว่านั้น มันจะเป็นหัวข้อวันนี้ที่ชื่อว่าหูที่สาม ช่วงนี้คนจะไปพึ่ง เอ ไอ ใช่ไหม
ใช่มีอะไรก็คุยกับเอไอ
เฮ้ย มีอะไรคุยกับ เอ ไอ แต่อยากจะเล่าเคสตลกนิดนึง ไอ้คำว่าฟังกันน้อยลงเนี่ย คือมันมีคู่ที่เชอรี่รู้จักเขา เขาทะเลาะกัน แล้วไอ้ฝั่งนึงก็ไปนั่งคุยกับ เอ ไอ คุยทั้งวันเลย คุยจนแบบ เอ ไอ มันก็เข้าข้างอะ อุ๊ย เธอทำถูกแล้ว แฟนเธออย่างนั้นอย่างนี้
หมายถึงปรึกษา เอ ไอ เรื่องที่ทะเลาะกันใช่ไหม
ปรึกษาเอไอใช่ แล้ว เอ ไอ ก็เข้าข้าง พอ เอ ไอ เข้าข้างก็เกือบจะไปขอเลิกกับแฟน
อุ๊ย
แฟนก็เลยแบบใจเย็นก่อน
เออ
วาง ChatGPT
ต้องพัก ChatGPT แล้ว
เออ มาคุยกันก่อน เพราะบางทีการแก้ปัญหาง่ายๆมันแค่คุยกันแล้วคุยแล้วมันมีทักษะของการฟังที่มันลึกกว่าแค่แบบฟังสิ่งที่เขาพูดอะ
ค่ะ
คำว่าหูที่ สาม จี้เคยได้ยินมาก่อนไหม?
จริงๆอะสารภาพเลยพี่เชอรี่ว่าจี้อะเพิ่งเคยได้ยินคำเนี้ย
โอเค
ครั้งแรกก็เลยไม่ไม่แน่ใจว่าไอ้คำว่าหูที่สามอะเขาใช้กันอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นแค่แบบเออในวงการของนักจิตเขาใช้กันอะไรเงี้ยค่ะอยากให้พี่เชอรี่ขยายความนิดนึงได้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยหูที่สามของพี่เชอรี่เนี่ยคืออะไร
อืม อืม โอเค ไอ้คำว่าหูที่ สาม อะ มันเป็นคำที่ เอาจริง ๆ ในวงการจิตวิทยามันก็มีเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าเราอะได้ยินจริง
อืม
ๆ ตอนที่เราอยู่ปี สี่ มหาวิทยาลัยปี สี่ ตอน ป.ตรีเนาะแล้วตอน
ค่ะ
ป.ตรีมันจะมี session ของการฝึกงาน
ค่ะ
เชอรี่ไปฝึกงานที่โรงพยาบาลจิตเวชที่หนึ่ง
อืม
ทีเนี้ยเชอรี่ก็ไปเจอกับคนไข้เนาะ ไปเจอคนไข้ แล้วตอนนั้นเรายังมือใหม่อะ เราไปเจอคนไข้ปุ๊บ คนไข้เขาก็ ด้วยความที่มีอาการทางจิตอะ บางทีเขาก็จะพูดอะไรที่เรารู้สึกว่า เอ๊ะ มันไม่ค่อยอยู่บนความเป็นจริงเท่าไร เขาบอกเขาเจอเทพบ้าง
อืม
เจออะไรบ้าง มันเป็นสิ่งที่มันไม่มีในโรงบาลแน่ ๆ คือเราก็มองไม่เห็นด้วย อะไรอย่างเงี้ย เราก็กลับไป ไปบอกอาจารย์ที่ปรึกษาว่า "อาจารย์หนูว่าหนูบำบัดเคสนี้ไม่ได้ เขามาแล้วเขาก็ร้องไห้ เขาบอกมีคนมาตาม มีคนมาอะไรต่ออะไร หนูพยายามช่วยเขาแล้ว หนูบอกเขาไว้แล้วแบบ เฮ้ย มันไม่มีจริงนะ ยูไม่ต้องกลัว นี่คือโรงพยาบาล เออ มีพยาบาลคอยดูแลตลอดเลย ยูกลัวอะไร" อย่างเงี้ย พยายามจะช่วยให้เขาอยู่บนความเป็นจริง ปรากฏว่าไม่
ไม่ได้
เขาร้องไห้แล้วเขาก็ออกไป ก็เลยบอกอาจารย์ว่าเคสนี้ยากขอเปลี่ยนเคส อาจารย์บอกไม่ให้เปลี่ยน อาจารย์บอกว่า "ยู เวลาที่เขาพูดออกมา สิ่งที่เขาพูดมันไม่ใช่ความจริง แต่น้ำตาเขาไม่ใช่ของปลอมนะเว้ย
อืม อืม
ยูต้องมีหูที่ สาม ยูต้องได้ยินให้ได้ว่าเขารู้สึกอะไร ไม่ใช่ว่าเขาพูดอะไร ต่อให้สิ่งนั้นมันไม่ได้อยู่บนความเป็นจริงอะ อุ๊ย มันคงง่ายมากไปแล้วอะ ถ้าสมมุติเราสามารถพูดให้คนคนหนึ่งอยู่บนความเป็นจริงได้ อย่างเงี้ย หรือทำให้คนคนหนึ่งแบบมีความ make sense มากขึ้น ใช้เหตุผลมากขึ้น แล้วทำให้เขากลับมารู้สึกดีได้ ถ้ามันง่ายอย่างงั้นน่ะ โอ้ วงการนี้มันไม่เกิดหรอก
ใช่
เอานึกภาพสมมุติตอนที่เราอกหักจากใครสักคนหนึ่ง หรือเวลาเห็นเพื่อนอกหักใครสักคนหนึ่งอะ รู้นะ Red flag เต็มไปหมดเลย <chuckles> Red flag รู้ว่าความสัมพันธ์นี้ยังไงก็ไม่รอด
อืม
แต่สุดท้ายมัน บางทีมันคิดด้วยเหตุและผลอย่างเดียวมัน move on ไม่ได้อะค่ะ
ค่ะ
มันต้องฟังความรู้สึกตัวเอง มันต้องมีใครสักคนมารับฟังแล้วบอกว่า เออ จริง ๆ ยูรู้สึกงี้เนาะ
อืม
พอมันมีใครสักคนหนึ่งฟังอะ มันคลี่คลายได้นะสิ่งเหล่าเนี้ย คือบางทีมันมีคนบอกว่า การไปหานักจิตอะ นักจิตเขาแค่นั่งฟังเปล่า มันไม่เห็นทำอะไรเลย ก็แค่ฟัง ๆ ๆ ๆ เรื่องในอดีต แก้อดีตก็ไม่ได้ ใช่
แค่ฟังแต่ทำไมทำไมเราถึงรู้สึกดีขึ้นอะ
เออ แค่ฟังทำไมถึงรู้สึกดีขึ้น เพราะบางทีเวลาที่เราพูดกับนักจิตอะ มันไม่ใช่การพูดเกี่ยวกับอดีตหรือสิ่งที่ผ่านมา
ค่ะ
เราแก้มันไม่ได้ แต่เราแก้ความรู้สึกที่มีต่ออดีตได้
อืมเหมือนแบบแก้ปมอะไรบางอย่างอะไรอย่างงี้เปล่าพี่
ถูก ใช่ นั่นคือที่มาว่าการมีหูที่ สาม มันคือการฟังสิ่งที่เขารู้สึก
อืมมันก็คือการฟังสิ่งที่เขาไม่ได้พูดออกมาแหละแต่จริงๆแล้วเขาต้องการจะสื่อสารอันนี้แต่เราต้องพยายามจับอันนั้นให้ได้ใช่ไหมคะ
ถูก ใช่
การที่พี่เชอรี่เป็น พี โอ
อืม
ก็ต้องใช้การฟังเนาะการเป็นนักจิตเองก็ต้องใช้การฟังซึ่งจี้ก็เลยรู้สึกว่าเออแบบเหมือนการเป็นครูเองอะก็ต้องใช้ไอ้
อืม อืม
การฟังอีกว่า เอ่อ ใช้หูที่ สาม นี้เหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วถ้าเราไม่ได้เป็นนักจิตอะ เราจะสามารถรู้ได้ยังไงอะว่า เขาอะต้องการสื่อสารอะไรมาให้เรา อะไรอย่างเงี้ย พี่แบบว่า เออ ไอ้หูที่ สาม เนี่ยมันฝึกได้ไหม แล้วแก่แล้วหรือโตแล้ว อะไรอย่างเงี้ย มัน มันยังทันไหมพี่ที่จะฝึกทักษะนี้
เออ
อะไรเงี้ย
โอเค เรื่องหูที่ สาม อย่างแรกก่อนเลย อาชีพครู ใช่ อาชีพครูสำคัญมากเลยนะ เพราะว่าต้องฟังนักเรียน
ค่ะ
ต้องฟังผู้ปกครอง ฟังครูกันเองเออ
ผอ. อีก
ฟังผอ. อีก อุ๊ย มีหลายอย่างที่ต้องฟังแล้วแบบ โอ้โฮ เด็กที่ต้องดูแลตั้งกี่คน ใช่ไหม และอาชีพอื่น ๆ ก็เช่นกัน ก็ต้องฟังด้วยเหมือนกัน อะ จี้ทำงาน จี้ก็ต้องฟังเพื่อนร่วมงาน จี้ก็ต้องฟังคนนั้นคนนี้ การฟังมันเป็นทักษะมาก ๆ แต่ถามว่าไอ้การฟังแบบหูที่ สาม อะ มันสามารถฝึกกันได้ไหม แล้วเราจะ activate ไอ้หูตัวนี้ยังไง ใช่ไหม เอาจริง ๆ เชอรี่คิดว่า ครูเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ปลุก skill หูที่ สาม ได้ง่าย เพราะว่าครูเนี่ยเขาจะมี sense บางอย่างอยู่แล้วถ้าเคยสังเกตเคยไหมอยู่ดี
ค่ะ
ๆ แบบ เราน่าจะเคยเจอสถานการณ์ที่เราอาจจะเคยทะเลาะกับเพื่อน โหวกเหวกโวยวายกับเพื่อน มีปัญหากับเพื่อนบางอย่างอยู่เสร็จป๊าบ
อืม
ครูเดินเข้ามาในห้อง ครูก็จะ sense ได้ว่าแบบวันนี้ห้องบรรยากาศแปลกๆเออ
อืม มันแบบคุกรุ่นอะ
มันมาคุอยู่ มันมาคุอยู่ หรืออย่าว่าแต่ครูเลยบางทีเราเองอะมันก็จะมีความหูที่ สาม ที่แบบไปเจอเพื่อนที่เขาเป็นคู่แฟนกัน เฮ้ย เพื่อนเป็นยังไงบ้าง อ้าว ทำไมวันนี้มันดูตึง ๆ กันจังเลยวะ เฮ้ย <chuckles> อะไรอย่างเงี้ย มันคือสิ่งที่ไม่ได้ออกมาเป็นคำพูด แต่เราได้ยิน แล้วการที่เราได้ยินแบบเนี้ย มันคือเป็นฟีลคล้าย ๆ หูที่ สาม แหละ
ค่ะ
แต่หูที่ สาม มัน บางทีมันไม่ใช่ทำงานแค่เฉพาะในตอนที่คนเขาไม่พูด บางทีเวลาคนพูดอะ เราก็สามารถใช้หูที่ สาม ได้ แต่บางทีมันคือเรา เขาเรียกเราลืมอะ พอเขาพูดอะ เราก็ไปจับคำพูดเขา
ไปฟังแค่สิ่งที่เขาพูด
ถูก ไปฟังแค่สิ่งที่เขาพูด เพราะงั้นการจะฝึกหูที่ สาม อะ จริง ๆ มัน มันไม่มี มันไม่มีคำว่าแก่เกินเรียนเลยกับไอ้ skill เนี้ย มัน
ค่ะ
แล้วมันคือการที่ต้องพัฒนาไปเรื่อย ๆ ด้วย พอโลกมันเปลี่ยน อะไรมันเปลี่ยน เจเนอเรชันเปลี่ยน ความต้องการคนมันเปลี่ยนไป การฟังมันก็ต้องพัฒนา แล้วมัน มันฝึกกันได้เรื่อย ๆ สิ่งเหล่าเนี้ย แล้วคำถามคือ แล้วเราจะฝึกได้ยังไง?
ใช่ ฝึกยังไงอะพี่ มันดูแบบ มันดูยากอะ
เออ มันยากจริง ตอนเชอรี่เรียน ป.โท ที่เมืองนอก อาจารย์เขาทำสิ่งที่เรียกว่า Empathy Lab เคยได้ยินคำว่า Empathy ไหม? เชอรี่เชื่อว่าใครหลาย ๆ คนน่าจะเคยได้ยินนะ
เห็นอกเห็นใจใช่ไหม?
ความเห็นอกเห็นใจมันคือการฟัง จริง ๆ มันใกล้เคียงกับไอ้หูที่ สาม นี่แหละ เพราะว่ามันคือการฟังสิ่งที่อีกคนรู้สึก
ค่ะ
ทีนี้เขาก็บอกว่าการจะเป็นนักจิตยูต้องมี Empathy ยูต้องมีอีหูที่ สาม ตัวเนี้ย เพราะงั้นเรามาทำ lab กัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือแบบนี้ เขาจะมีตำแหน่งทั้งหมด A B C D E ห้า ตำแหน่ง จี้เป็น A
ค่ะ
เชอรี่เป็น B อ่ะ จี้เป็น A เชอรี่เป็น B จี้คือคนที่พูดสิ่งที่อยู่ในใจตัวเองออกมา พูดความไม่สบายใจของตัวเองออกมา นั่นคือ นั่นคือ A เนาะ ทีนี้ B คือคนที่ฟังอยู่ตรงข้าม A เขาให้ฝึกแบบนี้ B คือคนที่ฟังแล้วดูภาษาท่าทางของคนที่อยู่ตรงตำแหน่ง A ทีนี้เขาเอาตำแหน่ง C อะไปนั่งหันหลังชนกับตำแหน่ง A เท่ากับว่ามันจะมีคนหันหลังชนกับจี้
หันหลังชนกับหนูอยู่
ใช่ มีคนหันหลังชนกันอยู่ เขาบอกคนนั้นน่ะให้ฟัง แบบที่มองไม่เห็นจี้
อืม
ฟังแค่ vibe ที่เกิดขึ้นจากแผ่นหลังอย่างเดียว นั่นตำแหน่ง C นะ A B C ตำแหน่ง D อยู่ข้างๆจี้เลย อยู่ตรงนี้ เขาบอกว่าตำแหน่งเนี้ยไม่ได้ต้องฟัง context ก็ได้ แต่ให้ฟังและสังเกตว่าตอนนี้จี้หายใจตื้นหรือลึก
อืม
จี้กระพริบตาบ่อยแค่ไหน จี้มือสั่นไหม เพราะมันอยู่ใกล้ไง
อืม
แล้วตำแหน่ง E คือนู้นไปอยู่มุมห้อง ให้ไปอยู่มุมห้อง แล้วฟัง context อย่างเดียว แล้วดูซิว่าจริงๆ ลึกๆเขาน่าจะรู้สึกยังไง การฝึก empathy อะ มันคือแบบทุกมุมเลยอะ แล้วมันคือพอวันนั้นน่ะเราเรียน lab นั่นเสร็จใช่ไหม สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราอะได้ไปอยู่ตำแหน่ง A แล้วเราได้พูดนั่นพูดนี่ แล้วครูเขาก็บอกว่า โอเค ทุกตำแหน่ง feedback เชอรี่หน่อยเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไอ้ตำแหน่ง B บอกว่าภาษาท่าทางของเชอรี่มันชัดมากเลย เชอรี่เป็นคนชัดเจนว่าอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้มากเลย เขาเล่าเรื่องที่ตัวเองแบบเหมือนรู้สึกไม่สบายใจ ตอนนั้นเล่าเรื่องโกรธโกรธ เหมือนโกรธใครสักคนแล้วก็มาเล่ามาระบาย เราโอเค เชอรี่ดูโกรธนะอย่างเงี้ย แล้วก็บอกโอเคใช่ ถูกต้อง แต่ตอนมันก็เฉยๆเนาะ ใครๆก็ดูออกว่าเราโกรธ
แล้วคนที่หันหลังอยู่อะ
ในทีเนี้ย ไอ้คนที่นั่งอยู่ข้างหลังบอกว่า เรามองไม่เห็นหน้าเชอรี่นะ แต่เรารู้สึกว่าเชอรี่เหงาว่ะ เฮ้ย มันเป็นความรู้สึกแปลกมาก เพราะเรา เราเหงาจริง แล้วมันเป็นความโกรธที่เรารู้สึกว่าเราโกรธเพราะไม่มีใครเข้าใจเลย เราโกรธเพราะเราเหงา
เรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆใช่ไหม
ใช่ เรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆ แล้วเรารู้สึกได้ว่าเราเหงา เราเหงาจริง ไอ้คนตำแหน่ง C ตอกย้ำกว่าเดิมอีก ยูมือสั่นนะ เออ ยูมือสั่นแล้วยูเหมือนกับ เขาเรียกอะไร โกรธ แต่ว่าเหมือนพยายาม protect ตัวเองอะ ยูดู ยูดูแบบ เออ ดูกลัวนะ ดูอะไรบางอย่าง เราบอก เฮ้ย ทั้งเหงาทั้งกลัวเลย จริงๆแล้วอะ ดูทั้งที่คนที่อยู่ตำแหน่ง B เขาบอกว่าเชอรี่เป็นคนชัดเจน เออ ดูแค่โกรธ ดูชัดเจน แต่จริงๆแบบ
มันมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นเยอะมากอะพี่
มัน ถูก มันมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้น นู่น แล้วนู่นตำแหน่ง ตำแหน่ง E เขาก็บอกว่า สิ่งที่ฉันได้ยินจริงๆคือ เธอกำลังพยายาม protect สิ่งที่คนอื่นไม่เคย protect อยู่
อืม
เหมือน you protect protect ตัว you ข้างในอยู่อะ มันก็เลยออกมาเป็นความโกรธ เพราะความโกรธอะ จริงๆมันคือ เขาเรียกอะไร มันคือกลไกอย่างหนึ่งในการ protect อะไรบางอย่างที่มีคนข้ามเส้นเรามา
ค่ะ
มีคนล้ำเส้นเรามาเราถึงโกรธ พอมันครบทุกด้านแบบนี้แล้วอาจารย์ก็มานั่งคุยแล้วบอกว่าเป็นยังไงบ้าง Empathy Lab เราก็บอกอุ๊ยขนลุกเลย เพราะว่าแบบแต่ละคนเขาจะ Empathy มันเหมือนรับรู้ไม่ได้แค่จาก มันไม่ใช่แค่จากสองหูนี้แน่ๆอะ มันคือหูที่สามที่รับรู้ทุกเซนส์ของเรา
ถึงแม้จะมองไม่เห็นก็ก็รับรู้ได้
ถึงแม้มองไม่เห็น ถึงแม้ไม่ได้สนใจ context สนใจแค่ร่างกาย มันคือ
ถึงแม้จะนั่งไกลขนาดนั้น
เออ มันคือมุมห้องเลยอะจี้ มันคือนั่งมุมห้องเลย เพราะงั้นสิ่งที่เชอรี่เรียนรู้คือคำว่าหูที่สามอะ มันคือเซนส์ทั้งร่างกายของเรา เขาบอกการจะเป็นนักจิตได้อะ
ค่ะ
ยูไม่ใช่ว่าต้องเป็น B ไม่ใช่ต้องเป็น C ไม่ ไม่ใช่ ยูต้องเป็นทุกตำแหน่ง ยกเว้น A
ก็คืออย่าไปเป็นคนนี้ อย่าไปแบบตัดสินเขา อะไรอย่างงี้ใช่เปล่า?
ช ใช้คำว่า อย่าไปอยู่ตำแหน่งเอ อย่าทำเหมือนไปสวมบทบาทเบอร์นั้นว่าแบบ เฮ้ย ด้วยประสบการณ์ของฉันที่มี เมื่อฉันอยู่ตำแหน่งเอ ฉันต้องรู้สึกงี้แน่เลย ไม่ เพราะมันจะกลายเป็นการเอาประสบการณ์ตัวเองอะไป judge
ไปตัดสินคนอื่น
ไปตัดสินคนอื่น สิ่งที่เขาทำคือมองเอเป็นเอ พยายามรู้สึกไปกับเขา นั่งไปกับเขา อยู่ข้าง ๆ เขา อย่าเอาประสบการณ์ตัวเอง อย่าพยายามไปสอน อุ๊ย แล้วบางทีนะ บาง มันจะมีบางอาชีพ อาชีพที่ต้องสอนคนอื่น อะ ก็ตรงเลยก็คือครู
ก็ครูนั่นแหละ
เออ บางที บางทีครูก็สอนคนอื่น อดไม่ได้ มันอดไม่ได้หรอกที่แบบฉันเคยผ่านมา อุ๊ย สอนเด็กมาตั้งกี่รุ่น บางทีมันอดยาก บางทีการฟังมันเลยเป็นสิ่งที่ เราอาจจะแบบเราฟังบ่อยจนเรารู้แล้วว่า แพตเทิร์น แบบเนี้ย เราต้อง treat เขาแบบเนี้ย แต่จริง ๆ แล้วเด็กแต่ละคน
มันไม่ใช่ ไม่เหมือนกัน
ผู้ปกครองแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย เอาให้ ต่อให้เรามีลูกแฝดเลย แฝดเรายังไม่เหมือนกันเลย เพราะงั้นการฟังมันถึงได้เป็นอะไรที่ต้องใช้เซนส์หลาย ๆ อย่างประกอบรวมกัน และเราจะต้องฟังเขา ฟังความรู้สึกเขาจริง ๆ แล้วบางที แอกชัน ไม่เปลี่ยนด้วยนะจี้
ค่ะ
บางทีเวลาที่เด็กคนคนหนึ่งดื้ออะ ถ้าเราไม่ได้ฟังเขา เราก็คงลงโทษเขาแหละ แต่มันไม่ได้แปลว่าพอเราฟังเขาแล้วเราจะไปใจดีจนเราไม่ลงโทษ แล้วเราก็ปล่อยปละละเลย มันไม่ใช่ มัน มันมีฝรั่งคนหนึ่ง เพื่อนคนหนึ่งพูด "Explanation is not excuse"
แปลว่าอะไรคะ?
คำอธิบายไม่ใช่ข้ออ้าง คือเรารู้เราเข้าใจ แต่นั่นไม่ได้เป็นข้ออ้างที่ทำให้เขาสามารถทำผิดแบบนั้นได้ มันคือ ย สุดท้ายมันคือการไกด์ มันคือการสอนอยู่ดี แต่
ก็คือผิดอยู่ดี
ใช่ แต่สิ่งที่เราทำได้คือ บางทีสถานการณ์ทางบ้านอาจจะไม่เอื้อให้ยูทำการบ้าน
อืม
บางทียูอาจจะไม่ชอบวิชานี้มาก ๆ บางทียูอาจจะไม่เห็นความสำคัญของวิชานี้มาก ๆ เดี๋ยวเราจะมานั่งสำรวจเรื่องนี้ไปด้วยกัน แต่ยังไงการส่งการบ้านก็คือกฎ ทุกคนต้องส่งการบ้านเหมือนกัน ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม
อืม
เราจำเป็นต้องลงโทษนะ
ก็
ฟีลมันจะต่าง
เข้าใจแหละ แต่กฎก็ยังต้องเป็นกฎอยู่
ถูก อืม เหมือนกันเลย มันถึงได้บอกว่า explanation มันไม่ใช่ excuse น่ะ
ค่ะ
เออ การทำความเข้าใจไม่ได้แปลว่า ถ้าเราเข้าใจแล้ว งั้นคนคนนั้นจะทำอะไรก็ได้ เฮ้ย บางทีเคยเจอไหมแบบ อย่ามาว่าฉันสิ เธอต้องมี empathy มั่งสิ เออ เธอห้ามว่าฉัน ถ้าเธอเข้าใจฉันนะ เธอห้ามว่าฉัน เคยเจอไหม?
เข้าใจ เข้า เข้าใจหน่อยสิ อะไรเงี้ย
เออเข้าใจหน่อยสิ แล้วก็บอกว่าแบบ เฮ้ย อย่าว่าแบบนี้ บะ บางคนจะมีแบบนี้ แต่จริง ๆ ไม่ใช่
เรามีข้อจำกัดแบบนี้นะเอออย่ามาว่าเรา
อืม
อะไรเงี้ย แต่จริง ๆ มันต้องเป็นไงพี่
มันแล้วแต่เคส แต่โดย โดยทั่วไปแล้วอะ ต่อให้เราเข้าใจสถานการณ์ เข้าใจข้อจำกัดของเขา แต่ถ้านั่นมันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องอะ เราก็ต้องพูดกัน เราก็ต้องบอกกัน
อืม
มันไม่ใช่ว่ากันไม่ได้ แต่มันคือการพูดฟีดแบ็กกันผ่านความเข้าใจต่างหาก อืม
พอเข้าใจแล้วมันก็อาจจะทำให้การสื่อสารครั้งนั้นน่ะมันดีขึ้น
อืม
ทำให้ห้องมันไม่แบบ มาคุ มาก มากกว่าเดิม อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ แต่ว่ากฎก็ยังต้องเป็นกฎอยู่ ไม่งั้นคนที่ไม่ทำการบ้านก็ ก็ไม่เป็นไรครูเข้าใจ อะไรอย่างเงี้ย มันก็ มันก็ไม่ได้ เราก็จะควบคุมห้องเรียนไม่ได้อะไร
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วอันสุดท้ายที่อยากฝากไว้นิดหนึ่งคือ คำว่าหูที่ สาม อะ ไม่ต้องเปิดไว้ตลอดนะ
ต้องปิดได้เหรอคะพี่?
ปิดได้ ถ้าเราไม่ไหวอะ ไม่ต้องเปิดนะ อืม มันจะยิ่งแย่นะ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่า Empathy Fatigue Empathy Fatigue Fatigue มันแปลว่าแบบมันคือความเหนื่อยล้าอะ บางคนยิ่งเป็นอาชีพที่ต้องฟังคนอื่นเยอะ ๆ หรือบางทีครูอาจจะเป็นก็ได้
ค่ะ
คือมันเหนื่อย เชอรี่เข้าใจว่ามันเหนื่อย การเป็นนักจิต การฟังเคสตลอดที่เขา suffer ตลอดมันเหนื่อยจริง และไอ้ความเหนื่อยตรงเนี้ย ยิ่ง ยิ่งฟังแล้วเหนื่อยมาก ๆ อะ มันจะยิ่งทำให้เราลืมไปว่าแบบเราก็ต้องดูแล แล้วเราก็ต้องรักตัวเองเหมือนกันนะ เราอย่าลืมฟังตัวเองนะเว้ย
ค่ะ
หูที่ สาม มันมีไม่ได้ให้ฟังคนอื่นอย่างเดียว มันต้องฟังตัวเองด้วยนะ เพราะงั้นบางทีเราอาจจะต้องถอยออกมา ถ้าเราไม่พร้อม หูที่ สาม มันเป็น skill หนึ่งค่ะ มันเป็น skill หนึ่งที่ใช้ได้ เพื่อทำให้เราเข้าใจคนอื่น รับมือสถานการณ์ได้มากขึ้น แต่นั่นไม่ได้แปลว่าเราจะต้องมีหูที่ สาม ที่เปิดไว้ตลอดเวลาจนเราเหนื่อยแล้วมาพังที่ตัวเรา แบบนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกัน
มีมีแนะนำไหมคะพี่เชอรี่ว่าแบบตอนไหนควรเปิด ตอนไหนควรปิด อะไรเงี้ย หรือว่าก็ให้ฟังตัวเองก่อน
อืม ตอนไหนควรเปิด ตอนไหนควรปิด จริง ๆ อะ ถ้าจะเปิดอย่างแรกเลยฟังตัวเองก่อน ฟังตัวเองก่อนว่าตอนนี้ตัวเองรู้สึกไง พร้อมไหม
ค่ะ
พร้อมไหมก่อน ถ้าฟังแล้วคิดว่า อืม โอเค ฉันพร้อม โอเค ถ้ามีคนบางอย่างให้เราฟัง เราก็ฟัง มันคงไม่ได้ฟังสุ่มสี่สุ่มห้าตลอด คือการฟังแบบนี้มันคือฟังแบบมีสมาธิอะ ฟังแบบ concentrate มาก ๆ เลย เพราะงั้นมันคืออาจจะเป็น session ถ้าอย่างในการทำงานก็เป็น session one on one อันเนี้ยเปิดหูที่ สาม ได้เต็มที่ ฟังสิ่งที่เขารู้สึก เพราะอะไรยูถึงทำแบบนั้น ทำไมยูทำความผิดพลาดแบบนี้บ่อยจัง ฟังเขา แต่ในเวลาทำงานจริง ๆ อย่างเงี้ย มันก็คงไม่ได้มานั่งฟังได้ตลอด หรือแม้แต่ครูเหมือนกัน เวลาที่เด็กดื้อหรืออยู่สอนหน้าห้องเรียน โอ้โฮ มานั่งเปิดหูที่ สาม นั่งฟังทุกความต้องการ
ก็ไม่ไหวอะ มันเยอะ
ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหว
แต่ถ้าเขามีปัญหาจริง ๆ แล้วเรียกเขามา
เรียกคุย ใช่ เรียกเขามาคุย หรือบางทีใช้ในเคสของผู้ปกครองก็ได้ สมมุติมาโวยวาย "เธอทำอย่างงี้ไม่ดูแลลูกฉันเลย อะไรต่ออะไร" เราฟังเขาบอก คือถ้าสมมุติเราไปบอกว่า "กฎมันเป็นกฎค่ะคุณแม่ คุณแม่ก็ต้องฟังนะคะ" อ้าว แย่เลยทีนี้ต่างคนต่างไม่ฟังแต่ถ้าเรารับรู้ได้ว่า
อืม
อ๋อ เขาห่วงลูก คือเราอะดูแล สี่สิบห้าสิบ คนน่ะ แต่เขามีลูกคนเดียว
ใช่
มีลูกแค่ สอง คน เพราะงั้น โอเค เข้าใจว่าห่วง แต่ตอนเนี้ยกฎมันเป็นกฎอย่างงี้คุณแม่ เข้าใจจริง ๆ ว่าห่วง เข้าใจว่านั่นคือดูแลกันมาอย่างดีอะ นั่นคือลูกที่เขารักอะ แต่ว่าด้วยความที่เราจะต้องดูแลเด็กหลายคนน่ะ เราขอจำเป็นจะต้องในท่านี้ แต่เราจะต้องดูแลแล้วก็ดีลเด็กคนอื่นด้วย เวย์ แบบนี้ ถ้ามันมีการพูดคุยแบบนี้ได้ การเปิดหูที่ สาม ในสถานการณ์ที่เหมาะสม มันจะทำให้เรารับมือสถานการณ์ง่ายขึ้นมากเลย เพราะจริง ๆ ผู้ปกครองไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าการที่มีคนคนหนึ่งรับรู้ว่า เออ ใช่ ฉันห่วงลูกมาก เธอรู้ใช่ไหมว่าฉันห่วง เธอรู้ใช่ไหมว่าเนี่ยคือคนเดียวที่ฉันดูแลประคบประหงมยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม เธอรู้ใช่ไหม เขาต้องการแค่นั้นเอง
เนี่ยคือกำลังจะถามพี่เชอรี่ต่อพอดีเลยว่าเออในมุมพี่เชอรี่อะถ้าเกิดว่า พี่พี่คิดว่าถ้าในห้องเรียนอะมันมีแบบมันมีครูที่เปิดหูที่สามอะพี่คิดว่าในห้องเรียนมันมันจะเป็นยังไงอะ
อืม ในห้องเรียนเป็นยังไง สมมุติว่าวันเนี้ยจบรายการมาแล้ว เขาลองเอาหูที่ สาม ไปใช้ สมมุติมันจะเป็นยังไง เชอรี่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปในเชิงของการเรียนการสอนหรืออะไรหรอก แต่ความรู้สึกของเด็กที่มีต่อวิชาที่ยูสอน ความรู้สึกของเด็กที่มีต่อคุณครูคนนั้น ความรู้สึกของเด็กที่มีต่อโรงเรียน มันอาจจะต่าง
อืม
เด็กบางคนเขามาโรงเรียน โอ้โฮ เรียนมันไม่ใช่สิ่งที่น่าสนุกเลย
ค่ะ
เพื่อนบางคนก็ใช่ว่าจะน่าคบขนาดนั้น แต่กลายเป็นว่ามีครูคนหนึ่งอะ เขาดูพร้อมที่จะเป็น พื้นที่ปลอดภัยให้เราพูด แล้วเขาดูฟังในสิ่งที่เราพูดจริง ๆ อะ เด็กมันรู้สึกต่างนะ แล้วยิ่งเป็นเด็กอะจี้ มันมีเรื่องของ power เข้ามาเกี่ยว
ค่ะ
อยู่บ้านเขาก็ถูกพ่อแม่กดทับ power ไว้ อยู่โรงเรียนบางทีอาจจะเจอเพื่อนที่เก่ง เรียนเก่งกว่า มี power กว่าเขาอีก
กดติ
อา ถ้าครูที่เขามี power กับเขามากดเขาอีกคน เขาไม่เหลือใครแล้วนะ
แต่ว่าถ้าเกิดแบบเออเขาได้คนที่แบบอุ๊ยทำไมคุณครูคนนี้เขาแบบฟังเราอะไรเงี้ยมีอะไรก็ฟังไม่ได้แบบมีอะไรก็อยู่ดีๆก็แบบจะสอนจะ educate ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเออเฮ้ยเขาฟังแต่จริงๆอะเราไม่เราไม่ได้อยากได้วิธีการแก้ปัญหาแต่เราแค่อยากได้แบบเออคนฟังเราเฉยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ บางทีอยากได้แค่คนฟังเฉย ๆ แล้วสิ่งนี้ยากนะ สิ่งนี้ยาก การแค่ไปอยู่กับอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
ยิ่งเราเป็นครูอะ ไปอยู่กับเด็กที่มีปัญหา ฉันรู้ว่าถ้าเธอแก้แบบเนี้ยมันหาย บางทีมันต้องอดทน เราต้องไม่ไปขโมยโอกาสในการที่เขาจะได้เรียนรู้จากความ ความยากลำบากตรงนั้นน่ะ บางทีอะ บางทีสอนน่ะมันง่าย มัน fast track อุ๊ย แป๊บหนึ่งก็หาย แต่ว่าการสอนให้เขาอยู่กับสิ่งที่ยาก ๆ แล้วเราอยู่เป็นเพื่อนเขา แล้วทำให้เขารู้สึกว่า ฉันอาจจะไม่ได้เข้าข้างเธอเสมอ แต่ฉันอยู่เคียงข้างเธอเสมอ นั่นอาจจะเป็นสิ่งที่เด็กคนหนึ่งต้องการก็ได้
อืม touch ใจมากค่ะพี่เชอรี่แล้วอย่างเงี้ยครูอะครูเขาฟังแบบเขาฟังอย่างอย่างที่พี่บอกอ๋อเขาฟังคนเยอะมากๆแบบเด็กวันหนึ่งแบบฟังแบบเป็นร้อยคนอะ
โอ เออ จริง
เออแล้วแบบผู้ปกครองอีกมาด้วยอารมณ์ไหนก็ไม่สามารถรับรู้ได้แล้วผู้บริหารอีกที่เขาต้องฟังอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณครูเขาพี่พอจะมีแนวทางให้เขาแบบว่ามีแบบมีมีทางที่แนะนำเขาไหมว่าเออเขาควรจะแบบมีวิธี
อืม
heal ใจตัวเองยังไง
อา วิธี heal ใจตัวเองไง โอเค เป็นการปิดท้ายที่ดีนะ การ heal ใจตัวเองก็ อย่างแรกเลยฟังตัวเองนิดหนึ่ง เหมือนเดิมเลย เหมือนพูดเหมือนเดิม หูที่ สาม มีไว้ใช้กับตัวเองบ้าง ฟังตัวเองด้วย แล้วเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งเด้อ
อย่าลืมเนาะเอออย่าลืมว่าเราเป็นมนุษย์เหมือนกัน
อย่าลืมอย่าลืมเออเราเป็นมนุษย์ ไอ้เด็กที่เราดีลด้วยนั่นก็มนุษย์ ไอ้ผู้ปกครองนี่ก็มนุษย์ ผอ. ก็มนุษย์ เพื่อนครูกันเองก็มนุษย์ เราดีลกับมนุษย์ตลอด แล้วเราก็เป็นมนุษย์ เราไม่ได้ perfect เหมือนกัน มันมีวันแย่ มันมีวันดี เราฟังตัวเอง เราฟังคนอื่น แล้ว อย่าลืมว่าฟังตัวเอง แล้วให้ความสำคัญกับตัวเองก่อน เอาตัวเองให้รอดก่อน อะ แล้วก็ค่อยไปช่วยเหลือคนอื่น ไม่ต่างอะไรจากการอยู่บนเครื่องบินที่เอาแมสใส่ตัวเองก่อนแล้ว เออ เพราะงั้นเรา heal ตัวเอง เราฟังตัวเอง เราทำให้ตัวเองพร้อมพอที่จะไปดูแล ไปช่วยเหลือคนอื่น ๆ อันนั้นน่าจะเป็นวิธีที่แบบ คือไม่รู้ว่ามันเป็นรูปธรรมไหมอะนะ แต่จริง ๆ แล้วการจะมีหูที่ สาม มันคือเก็บไว้ใช้กับตัวเอง และเก็บไว้ใช้กับคนอื่น แล้วมันเป็นแค่ skill skill หนึ่งจากอีก ไม่รู้อีกกี่ skill ในการเป็น ในการเป็นครูด้วยเนาะ
ค่ะ วันนี้ก็แบบได้ความรู้เยอะมากๆ แล้วก็สนุกมากๆ ที่พี่เชอรี่แบบได้ยกเคสอันนี้มาให้ก็ขอบคุณพี่เชอรี่มากๆเลยนะคะ
ยินดีค่ะ
สำหรับ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมรอติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Aksorn Education แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education